แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะว่าถ้าเป็นคุณเนี่ยจะทำอย่างไร คืออย่างนี้ คุณคนนี้เป็นนักการภารโรง แล้วก็มีหน้าที่ขับรถตู้รับส่งนักเรียนด้วยนะคะ แต่รถโรงเรียนเนี่ยมันพัง แกก็เลยเอาไปซ่อม ค่าซ่อมเนี่ย สองหมื่น กว่าบาท เอามาเบิกกับทางรักษาการผอ.ผอ.บอกว่า เอ้ย ค่าซ่อมรถจ่ายเองนะ ให้นักการภารโรงจ่ายค่าซ่อมรถโรงเรียนเอง โดยวิธีการหักจากเงินเดือน เอาล่ะ เขาก็เลยนำเรื่องนี้มาร้องเรียนนะคะ แต่เดี๋ยวฟังสองมุมนะ เล่าต้นเรื่องให้ฟังก่อน นักการภารโรงท่านนี้ขับรถรับส่งนักเรียนโดยใช้รถของโรงเรียน ยี่ห้อโตโยต้า ก็มันเก่าแล้วแหละ อายุน่าจะมากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ รถพัง โรงเรียนก็ต้องเอาไปซ่อม เขาก็เป็นธุระไปซ่อม สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาท แต่ผู้อำนวยการบอกว่า งั้นนักการภารโรงจ่ายเองนะ แล้วเดี๋ยวจะหักเงินเดือนไปคุณกฤษณะพิทักษ์เกิดอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีค่ะ ก็เล่าให้ฟังบอกว่าค่าตอบแทนที่เขาได้ในเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะ หักค่าประกันสังคม ห้าร้อย บาท เหลือเดือนละ เก้าพันห้าร้อย บาท ช่วงหลังเลิกเรียนเนี่ยเขาก็รับงานเสริมอ่ะ ก็คือขับรถรับส่งนักเรียนด้วย เติมน้ำมัน ดูแลเครื่องยนต์อะไรที่มันซ่อมได้ก็เอารถไปซ่อม ก่อนเกิดเหตุลางานไปสองวันค่ะ เพราะต้องไปทำธุระที่กรุงเทพ โดยรักษาการผอ.โรงเรียนสั่งให้ครูในโรงเรียนเป็นคนขับรถแทนหลังกลับมาเนี่ยรักษาการผอ.เรียกไปพบบอกว่ารถมันพังนี่นะ แล้วยอด สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาทเนี่ย นักการภารโรงเนี่ยรับผิดชอบไปแล้วกันนะ จ่ายค่าซ่อมไปนะ เดี๋ยวจะหักจากเงินเดือน ไม่ยอมใช่ไหม เอาถ้าไม่ยอมมันก็ลาออกไป หรือก็โดนไล่ออกไปว่าอย่างนั้นนะคะ นักข่าวก็เลยไปที่โรงเรียนเทศบาลนาโพ ไปเจอกับทางรองปลัดรักษาการแทนปลัดเทศบาลตำบลนาโพ คุณปัญญาปักกาโต แล้วก็เป็นรักษาการผอ.โรงเรียนเทศบาลนาโพด้วยนะคะ เล่าให้ฟังบอกว่ารถคันนี้ ภารโรงเนี่ยเป็นคนดูแลรับผิดชอบ ทั้งน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันอะไรทุกอย่าง เขาก็ดูแล แต่ดูแลยังไงเครื่องยนต์มันไหม้มันน็อกไปเลยอะสำหรับการหักเงินเดือนเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้หักเงินเดือนแต่อย่างใดนะ มีเหตุผลอยู่ เดี๋ยวฟังท่านหน่อยค่ะ
รถคันนี้นะครับมันเป็นรถเอกชนนะครับมันเป็นรถเอกชนในส่วนชำรุดจากสภาพอายุการใช้งานเนี่ยนะครับทางโรงเรียนเขาซ่อมบำรุงอยู่แล้วนะครับส่วนนะครับส่วนค่าซ่อมที่ที่เขาอ้างว่านะครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆ นะครับไม่ได้มีการหักเงินไม่ได้มี นะครับ การไปชำระใดๆรถคันนี้นักการเป็นคนดูแลรับผิดชอบ ดูแลทั้งน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำมันเชื้อเพลิงทุก
ต้องบอกว่าช้าก่อน ถึงบอกว่าให้ฟังทั้งสองมุมนะคะ อันนี้เป็นมุมของรักษาการแทนผอ.บอกว่า ไม่ใช่ คือรถคันนี้มันเป็นรถของเอกชนที่เขาเอามาบริจาคให้รับส่งนักเรียน เครื่องยนต์มันเสียหายอะไรแบบเนี้ย เจ้าของรถที่เขานำมาบริจาคน่ะเขาก็จ่ายค่าซ่อมทั้งหมดแล้ว ยืนยันว่าไม่เคยหักเงินดงเงินเดือนอะไรภารโรงคนนี้แล้วก็ไม่ต้องผ่อนจ่ายแต่อย่างใดด้วย ส่วนฝากฝั่งของนักการภารโรงออกมาพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่าอย่างไรฟังเขาค่ะ
เดี๋ยวข่าวก็ออกไปแล้วก็
ตอนเนี้ยเงินเดือนน่ะได้ได้โดนหักไหมครับ
พอตรงนี้เงินเดือน ไม่ได้โดนหักครับ คือรถคันนี้เขาเป็นรถเอกชน ก็ให้ทางโรงเรียนวิ่งเขาสงสารเด็กเขาก็เลยออกค่าซ่อมเอง
คือค่าซ่อมคือน้าก็ไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่ายครับ ค่าซ่อมผมไม่ต้องจ่ายแล้วครับ
ทางเทศบาล
ก็ขอโทษ ทางเทศบาลขอโทษท่านนายกขอโทษท่านรองปลัดด้วยที่ว่าออก ออกสื่อไปแล้ว ความผิดพลาดมันมันมันอยู่กับผมเอง ไม่ได้โดนหักครับ
เอาล่ะ
อืม
ก็พูดด้วยเสียงสั่นเครือ กลืนน้ำลายเอื้อกนึงแล้วก็บอกว่า อ๋อ งั้นน่าจะเป็นความเข้าใจผิดของผมเองล่ะครับ
อืม
เงินเดือนไม่ได้โดนหักนะ คือไม่ได้ดูสลิปเงิน รถคันนี้ถือว่าเป็นความผิดของเขาที่ไม่ดูแลรถ ก็ขอโทษไปทางเทศบาลด้วย ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ค่าซ่อมผมไม่ได้จ่ายแล้ว ขอโทษอีกครั้งก็แล้วกัน อ่ะ
แล้วข่าวมันมายังไงตอนแรกว่าภารโรงเป็นคนจ่ายจะต้องเป็นคนจ่ายค่าซ่อม
เออ หรือไปเคลียร์กันแล้ว
เออ
เลยออกมาแก้ข่าวให้
อะไร ฟังดูมันก็ทำแม่งทำแม่งอยู่
ค่ะ
รถเอกชนมาบริจาคให้
อืม
แล้วตอนนี้ไอ้กรรมสิทธิ์ของรถคันนี้คือใคร
นั่นน่ะสิ
โรงเรียนหรือเจ้าของรถที่มาบริจาค
ค่ะ
เออใช่ไหม
ก็ก็ยังสับสนอยู่ แต่ว่าทางผอ.บอกว่า อ๋อ เจ้าของรถที่แท้จริงคือคนบริจาคอะเขาจ่ายค่าซ่อมให้แล้ว
อ่า
แต่ก็ย้อนแย้งอีก เพราะว่าเอาไหนบอกว่านักการภารโรงดูแลทั้งเรื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันรถไง
เออมันงงๆอยู่
และไอ้คนที่เติมน้ำมันเครื่องน้ำมันรถนี่ใครเสียตังค์ตรงนี้
ก็เดือนเดือนนี้ลองให้ ผู้บริหารเนี่ยจ่ายค่าน้ำค่าไฟโรงเรียนเองก็แล้วกันเอาเงินส่วนตัวออกก่อน
โอ้โห ค่ะ
เออ
แต่เขาเคลียร์กันแล้วเขาบอก อ๋อ ทั้งหมดเข้าใจผิดไม่มีอะไร เลิกเลิกแยกย้าย
เอออ้าวทำงานกันต่อไปนะ
เราก็ทำงานต่อกัน ค่ะ